ถ้าดูอย่างนี้นี่ใครเป็นแชมป์ตกหนักคะน้องเช็ค
ครับ ถ้าเป็นแชมป์ตกหนักนะครับ ก็เป็น เอ เอส พี เวียดครับ ลบอยู่ที่
ค่ะ
สี่สิบหกจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เช็คพูดถึงสถานการณ์ที่หุ้นเวียดนามตกหนักที่สุดในโลกนะครับ และได้เปิดข้อมูลพอร์ต ห้า บลจ.นะครับ ใน อี พี นี้นะครับ เช็คจะเปิดอีก สาม บลจ.ที่เหลือนะครับ พร้อมกับเปรียบเทียบผลตอบแทนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะครับ มาที่อันดับ หก กันบ้างนะครับ กองของไทยพาณิชย์เวียดนามครับ กองนี้มีนโยบายอย่างไรบ้างล่ะครับ
กองนี้เรียกว่า รักพี่เสียดายน้องเป็นลูกผสมค่ะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าเมื่อกี้เราดูสองกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มลงทุนตรงก็ลงทุนตรงเยอะไปเลย
ครับ
กลุ่มที่ลงทุนตรงแล้วก็ลงทุน
ผ่านทุนรวมครับ
กองทุน กองทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลุ่มนี้ก็คือผสมผสานกันนะคะ เขามีสัดส่วนในหน่วยลงทุนอยู่ที่ หกสิบสามจุดแปดห้า
ครับ
นะคะ เราเคยรีวิวกองนี้ไปแล้วในรายละเอียดแล้วเหมือนกันนะคะ ทาง Fund Manager เขาให้เหตุผลว่าเขาต้องการกระจายการลงทุน สาเหตุหนึ่งเพราะว่าตลาดมันยังไม่มีความแน่นอนในหลายๆด้าน
ครับ
ทั้งในเรื่องของสภาพคล่อง แล้วก็การเข้าไปซื้อหุ้นต่างๆเนี่ย มันเป็นการซื้อโดยที่มีราคาพรีเมียมนะคะ ดังนั้นเขากระจายการลงทุนไปหลายๆกองเนี่ยทำให้เขาเข้าถึงการลงทุนได้หลากหลายกว่านะคะเขาก็เลยให้น้ำหนักตรงนั้น
ครับ
ส่วนการลงทุนตรงเขาก็ไม่ทิ้งนะคะ เขายังมีการลงทุนตรงอยู่นะคะ โดย Fund Manager คนไทยเนี่ยแหละค่ะ อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นสภาพคล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้าอันดับแรกนะคะ ลงทุนอะไรบ้างคะน้องเช็ค
ครับ อันดับแรกนะครับ ลงทุนในหน่วยลงทุนเวียดนาม Equity ยู ซี ไอ ที Fund ครับ ถืออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับสองครับ Lumen เวียดนาม ถืออยู่ที่ เก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับสาม Diamond อี ที เอฟ แปดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ วี เอ็น สามสิบ อี ที เอฟ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็อันดับที่ห้าครับ เอส เอส ไอ เอ เอ็ม ถืออยู่ที่ แปดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ของที่นี่นี่เขาชอบกองดังนะน้องเช็ค
ครับ
ก็คือกองไหนที่บลจ.อื่นถืออยู่ที่นี่รวบยอดมาไว้ที่นี่หมดเลย
ครับ
นะคะ สำหรับคนที่อยากได้กองดังของเวียดนามเนี่ยก็มาหาที่นี่นะคะ แล้วก็มีการ top up โดยการลงทุนตรงอีก สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
ถ้าดู sector แล้วเขาชอบ sector ไหนกันคะน้องเช็ค
ของ เอส ซี บี จะชอบ Real Estate ครับ ถืออยู่ที่ สิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ Food and Staples ถืออยู่ที่ สี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ Retailing สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Transport สามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เทคโนโลยี สามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อื่นๆครับ หกจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็ที่นี่ก็ถึงแม้จะถือ Real Estate เยอะนะคะ แต่ถ้าดูสัดส่วนการลงทุนแล้วเนี่ยค่อนข้างกระจายนะคะ
ครับ
ตามเป้าหมายตามนโยบายของเขาเลยค่ะ ที่เขาไม่อยากจะให้น้ำหนักอะไรไปในตลาดชายขอบ ซึ่งเขามองว่ามีความเสี่ยงนะคะ ในการถือ exposure อะไรที่เยอะมากเกินไปค่ะ
กองที่เจ็ดนะครับ กองกรุงศรีเวียดนาม Equity ครับ กองนี้มีนโยบายอย่างไรบ้างล่ะครับ
กองนี้ถ้าจะเทียบก็ต้องไปเทียบกับของทหารไทย เพราะว่าเป็นกองที่ลงทุนในกองทุนรวมเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มี อี ที เอฟ ต่างๆด้วย ก็คือไม่มีการลงทุนตรงนะคะเพียงแต่ว่าเขาจะชื่นชอบ
ครับ
เจ พี Morgan งั้นกองนี้ต้องเรียกว่าเป็นกอง
ครับ
เจ พี Morgan ดีกว่าไหมคะน้องเชคนะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือถือว่าเป็นสภาพคล่องค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
ดังนั้นการลงทุนของเขาเนี่ยถ้าห้าอันดับแรกน้องเช็คลองดูนิดนึงนะคะว่าเขาถืออะไรบ้างคะ
ครับ อันดับแรกนะครับ ถือหัวผัดกรุ๊ปครับ ถืออยู่ที่ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ Vinhomes ถืออยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ Masan Group เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ Joint Stock Commercial Bank for Foreign Trade of Vietnam หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม Dairy Product หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูสัดส่วนกองทุนเขานิดนึงที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นกองที่ลงทุนใน เจ พี Morgan เป็นหลักนะคะ
ครับ
สัดส่วนเขาเป็นยังไงบ้างคะ มีกองอื่นๆอะไรมาผสมผสานกับ เจ พี Morgan บ้างคะ
ครับ เจ พี Morgan นะครับ ถืออยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วก็มี Lumen เวียดนามนะครับ ถืออยู่ที่ สิบสี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Xtracker ฟุตซี่ เวียดนาม Swap นะครับ ถืออยู่ที่ สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เงินฝากนะครับ ถืออยู่ที่ ห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
เท่ากับว่ากองนี้นะคะมีกองที่เป็น Active Fund อยู่ สอง กองนะคะน้องเชก็คือกอง เจ พี Morgan แล้วก็ Lumen นะคะ
ครับ
ที่เหลือก็เป็นสภาพคล่องนะคะเป็นกอง อี ที เอฟ นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูในสัดส่วนในกลุ่มอุตสาหกรรมบ้างนะคะน้องเชคว่าเขาลงทุนเน้นกลุ่มอุตสาหกรรมไหนคะ
สัดส่วนที่ให้น้ำหนักสูงสุดเลยนะครับ ก็คือ Real Estate ครับ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ Financial ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ Consumer Staples สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ Materials สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Industrials ครับ อยู่ที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็เท่ากับว่ากองนี้เนี่ยครึ่งหนึ่งของพอร์ตก็เป็นภาคอสังหาริมทรัพย์กับการเงิน
ครับ
ดังนั้นก็ค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักสองกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้น
ครับ
นักลงทุนที่กังวลในเรื่องของความผันผวนของภาคอสังหาริมทรัพย์ หรือว่ากังวลว่ามี exposure ใน sector ไหนมากเกินไปนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะสำหรับการลงทุนแบบนี้นะคะ ก็อาจจะต้องไปหากองที่มีการกระจายการลงทุนที่มากกว่านี้ อย่างเช่นบางกองที่เราพูดไปเมื่อกี้ บางกองลงในอสังหาริมทรัพย์แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าบางกองไม่มีเลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้นักลงทุนเลือกตามความเห็นตามมุมมองการลงทุนของนักลงทุนไปได้เลยนะคะสำหรับการเลือกในครั้งนี้ค่ะ
กองที่ แปด ครับ เป็นของบลจ.วันครับ วันเวียดนาม Equity ครับ กองนี้มีนโยบายแตกต่างจากกองอื่นยังไงบ้างล่ะครับ
กองนี้จะมีความใกล้เคียงกับทหารไทยนะคะ แล้วก็ตัวกรุงศรีนะคะแล้วก็บลจ.วันเนี่ยแต่ส่วนที่เขามีความใกล้เคียงมากที่สุดก็คือจะมีความใกล้เคียงกับทางกรุงศรี
ครับ
เพราะว่าเขาชอบ เจ พี Morgan แต่สัดส่วนของ เจ พี Morgan เขาไม่ได้เยอะเท่ากรุงศรี
ครับ
นะคะ แล้วก็มีการกระจายไปกองอื่นๆด้วย น้องเช็คลองดูสิคะว่าห้าอันดับเขาถืออะไรเยอะค่ะ
ครับ อันดับแรกนะครับ ถือ เจ พี Morgan เวียดนาม Opportunity Fund ครับ ถืออยู่ที่ สามสิบสี่จุด เจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับ สอง Lumen เวียดนาม Fund สิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ Diamond อี ที เอฟ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Lion Global เวียดนาม Fund สิบสองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เอส เอส ไอ เอ เอ็ม ห้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ กองประเภทนี้เขาเรียกว่า Fund of Fund นะคะ เพราะว่ามันไม่มีการลงทุนทางตรงเลยแต่ถ้าเป็นไทยพาณิชย์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นลูกลูกผสม
ครับ ครับ
เพราะว่าเป็นลักษณะการลงทุนที่เป็น Fund of Fund ด้วย แล้วมีการลงทุนทางตรงด้วยนะคะ อันนี้คือความแตกต่างกัน แล้วก็กองนี้ก็คือมีความแตกต่างอีกอันนึงก็คือเอ่อมีการลงทุนในหลากหลายประเทศนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่เข้าไปทำธุรกิจในเวียดนามนะคะ
อืม ครับ
มีบริษัทอะไรบ้างคะน้องเชค
ครับ ก็ฮ่องกงครับเป็นอันดับแรกเลยครับ อยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม ยี่สิบหกจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลิกเทนสไตน์ครับ สิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ สิบสองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลักเซมเบิร์กครับ ห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการลงทุน ซึ่งในส่วนของบลจ.วันก็จะมีการกระจายมากกว่านะคะแต่ก็ยังมีความชอบ
ครับ
เจ พี Morgan มากกว่ากองอื่นๆค่ะ
ครับ เรามีสัดส่วนสรุปนะครับ ภาพรวมของกองทุนที่ลงทุนในเวียดนามทั้ง แปด บลจ.ครับ ให้นักลงทุนเห็นภาพชัดๆมากขึ้นครับ ว่ามีการลงทุนตรง และก็ลงทุนผ่านกองทุนรวมกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับ
ค่ะ นักลงทุนก็จะได้เลือกได้นะคะว่าเราชอบการลงทุนแบบไหน ชอบการลงทุนแบบตรง หรือว่าชอบการลงทุนผ่านกองทุนต่างๆ รวมถึงกองทุน อี ที เอฟ นะคะ เพื่อเป็นเรื่องของการกระจายการลงทุน แล้วก็การเพิ่มสภาพคล่องค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกต่างๆ ที่มีความหลากหลายมากๆเลยนะคะ ซึ่งดังนั้นการลงทุนในเวียดนามประเภทที่ว่าหลับตาปาเป้าไม่ถูกนะคะ น้องเชคทำไม่ได้นะคะ
ครับ
เพราะว่านโยบายกับสัดส่วนการลงทุนเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจน
ครับ
ดังนั้นเดี๋ยวในอันดับอันดับถัดไปเนี่ยเราจะมาดูผลงานกันแล้วค่ะ แต่บอกไว้นิดนึงนะคะ ในเรื่องผลงานของกองเวียดนามเนี่ยการเทียบเนี่ยสำหรับกองทุนไทยเนี่ยมันเทียบได้ไม่ครบถ้วนในแต่ละ period นะคะน้องเชค เพราะว่า
ครับ
หลายๆบลจ.โดยเฉพาะบลจ.ใหญ่บ้านเรานะคะ ค่ายดังๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัวหลวงไทยพาณิชย์หรือว่าว่าแม้แต่ทาง อีสปริง เองนะคะ เขาเพิ่งมาตั้งกองเวียดนามได้ไม่กี่เดือนนี่เอง แล้วก็ติดดอยกันอยู่นะคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่จะมาวัดมาตัดสินเขาว่าดีไม่ดีเนี่ยการที่เราดูผลงานระยะสั้นเนี่ยอาจจะไม่สมเหตุสมผลนะคะ ดังนั้นที่เรามาคุยกันวันนี้เนี่ยเราถึงได้เริ่มจากนโยบายก่อน เพื่อที่นักลงทุนจะได้เห็นภาพว่าเหตุผลที่ผลงานระยะสั้นของเขาเนี่ยมันเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่านโยบายเขาต่างกัน
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าอันนั้นดีอันนี้ไม่ดีนะคะ
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคือการลงทุนในวันนี้ของนักลงทุนนะคะ ว่ามุมมองของเขาเนี่ยมันจะสอดคล้องกับผลงานในระยะกลางระยะยาวหรือเปล่าค่ะ
หากเรามาดูผลตอบแทนกองทุนเวียดนามทั้ง แปด บลจ.นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีแค่ ห้า บลจ.เท่านั้นครับที่มีผลตอบแทนเกิน สาม ปีครับ เพราะว่าได้จัดตั้งมาเกิน สาม ปีนะครับ อย่างกองแรกนะครับ กอง Principal วี เอ็น อี คิว นะครับ สาม ปีย้อนหลังครับ ให้ผลตอบแทน สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ K เวียดนามให้ผลตอบแทน สอง จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ วันเวียดนาม ลบ สองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เอ เอส พี เวียด ลบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เค เอฟ เวียด ลบ หกจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะสำหรับคนที่ถือมายาวนานนะคะ ในระดับ สาม ปีขึ้นไปก็ไม่ได้บาดเจ็บกันมากนะคะ เพราะว่า
ครับ
ใน สองสาม ปีที่ผ่านมาหุ้นเวียดนามก็ขึ้นมาสูงมากนะคะ แล้วก็เพิ่งมาตกใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะคะ ดังนั้นนักลงทุนในเรื่องของการลงทุนระยะยาว เราก็จะเห็นว่าการลงทุนระยะยาวก็จะช่วยลดเรื่องความผันผวนนะคะ ผลตอบแทนที่ติดลบก็จะอยู่ตัวเลขที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ
ครับ
สำหรับผลงานตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็จะบาดเจ็บกันหนักนิดนึงนะคะน้องเชคสำหรับการเปรียบเทียบผลงานตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็จะเทียบได้แค่ประมาณ
ครับ
หก กองแค่นั้นเองนะคะ ผลงาน
ครับ
ที่ไหนเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ติดลบหนักกันขนาดไหนคะ
ครับ อย่างกอง Principal วี เอ็น อี คิว นะครับ ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีครับ ลบ สามสิบเจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ K เวียดนาม ลบ สามสิบสองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ One เวียดนาม ลบ สี่สิบจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ เอส พี เวียดนาม ลบ สี่สิบหกจุดเก้าเจ็ด เค เอฟ เวียด ลบ สี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ B เวียดนาม ลบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
ถ้าดูอย่างนี้นี่ใครเป็นแชมป์ตกหนักคะน้องเช็ค
ครับ ถ้าเป็นแชมป์ตกหนักนะครับ ก็เป็น เอ เอส พี เวียดครับ ลบอยู่ที่
ค่ะ
สี่สิบหกจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ตกน้อยที่สุดนะครับ ก็คือ B เวียดนามครับ ลบอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะบัวหลวงนี่เมื่อกี้ที่เราดูกัน เพราะว่าเขามีการกระจาย sector นะคะ
ครับ
แล้วก็ถึงแม้เขาจะให้น้ำหนัก property เยอะเนี่ยจำนวนน้ำหนักในสัดส่วนน้ำหนักที่เขาให้ลงทุนไปก็อยู่ที่แค่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
ดังนั้นผลกระทบก็เลยน้อยกว่านะคะลบแค่เพียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของกรุงศรีแล้วก็ในส่วนของ Asset Plus เนี่ยทาง Asset Plus เองนี่มีการปรับเปลี่ยนพอร์ตนะคะ อย่างที่เราทราบกันว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้ที่จะเปลี่ยนมาเป็นพอร์ตปัจจุบันที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ยเขามีการถือ เจ พี Morgan ค่อนข้างเยอะ ซึ่ง เจ พี Morgan อย่างที่เราดูในพอร์ตเนี่ยมีการลงทุนในสัดส่วนกองอสังหาริมทรัพย์นะคะ ในสัดส่วนอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็กลุ่มการเงินสูงครึ่งหนึ่งของพอร์ต
ครับ
ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะ หวยก็เลยมาออกที่ สอง บลจ.นี้นะคะก็คือ
ครับ
Asset Plus แล้วก็กรุงศรีที่ติดลบค่อนข้างหนักนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า ถึงเกือบ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ครับ
ส่วนกองที่ตกลดหลั่นกันไปเนี่ยของวันเวียดนามจำได้ไหมคะ วันเวียดนามก็ถือ เจ พี Morgan เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
หวยก็ออกที่วันเหมือนกันติดลบอยู่ประมาณ สี่สิบจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ผลงานตั้งแต่ต้นปีนะคะ ส่วนของ Principal แล้วก็ของ K เนี่ยที่เราดูกันเนี่ยก็คือมีการกระจาย sector มากกว่า การติดลบก็เลยน้อยกว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ K นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Principal ก็ลบ สาม สิบเจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนี้ถ้าดูอย่างนี้ก็ถือว่าหนักกันหมด
ครับ
นะคะ ยกเว้น บลจ.ที่มีการกระจาย sector อย่างของบัวหลวงค่ะ
นักลงทุนที่ชอบกองที่ได้รับ Morningstar การันตีนะครับ ก็ต้องเป็นกองของ Principal กับกองของ K เวียดนามเลยครับ เพราะว่าได้ Morningstar ถึง ห้า ดาวเลยครับ แต่ว่าที่เราดูนะครับเป็นผลตอบแทนของกองทุนไทยนะครับ ที่บางกองอาจจะเพิ่งจัดตั้งนะครับ เรามาดูผลตอบแทนของกองทุนหลักดีไหมครับ
ดีค่ะ จะได้เห็นกันจะๆชัดๆไปเลย แล้วก็เห็นใน
ครับ
period ที่กว้างขึ้นยาวขึ้น แต่บางกองก็อาจจะไม่เห็นในระยะ สาม ปีและ ห้า ปีเหมือนกันนะคะน้องเชคแต่อย่างน้อยก็มี
ครับ
period ที่ยาวขึ้นนะคะ เรามาดูผลงานซึ่งแยกเป็นกลุ่มๆนะคะ กลุ่มที่เป็นกองทุนรวมนะคะ แล้วกลุ่มที่เป็น อี ที เอฟ นะคะ อันนี้ก็จะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนเลยนะคะ ว่ากองไหนทรุดหนักนะคะ เหมือนที่เราจะมาคุยกันวันนี้ค่ะ
ครับ เรามาดูในส่วนของกองทุนรวมกันก่อนนะครับ กองแรกนะครับ Dragon Capital ครับ ใน หนึ่ง ปีนะครับที่ผ่านมาผลตอบแทนย้อนหลังนะครับ ณ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ติดลบไป สี่สิบห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Lumen เวียดนาม ลบ สามสิบเก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เจ พี Morgan เวียดนาม ลบ สี่สิบสามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ถ้าเราดูผลงานอย่างนี้แล้วนะคะ น้องเชคก็จะเห็นว่าใครบาดเจ็บเยอะสุดคะ
ครับ ก็เป็น Dragon Capital ครับ ที่ติดลบเยอะสุดครับ
ค่ะ แล้วก็ทางส่วนส่วนของ เจ พี Morgan ก็ไม่ค่อยน้อยหน้ากันเท่าไหร่นะคะ เกือบ
ครับ
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ครับ
ลูแมนเนี่ยเป็นการเลือกหุ้นเป็นรายตัว แล้วก็มีการเลือกหุ้นที่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ด้วยนะคะ ซึ่งกองทุนนี้ก็เลยผลตอบแทนก็ติดลบน้อยกว่า แต่อย่าลืมว่าในการเลือก sector ของกองเหล่านี้เนี่ยจะเน้นกลุ่มการเงินและกลุ่มอสังหาริมทรัพย์
ครับ
ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงในช่วงนี้ทำให้ผลตอบแทนติดลบหนัก แต่ถ้าเราขยับไปดูผลตอบแทนในระยะกลางระยะยาวขึ้นในระยะในระยะ สาม ปี แล้วก็ในระยะ ห้า ปี ผลตอบแทนของทั้ง สาม กองก็ติดลบเพียงนิดเดียวนะคะ แล้วก็ผลตอบแทนของลูแมนเนี่ยเป็นบวกนะคะน้องเช็คในขณะที่คู่แข่งเป็นลบนะคะ
ครับ
ลบหนึ่งถึงประมาณลบหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่กองนี้บวก สี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ดังนั้นการลงทุนในหุ้นเวียดนามเนี่ยถ้ามีการเลือกหุ้นเป็นรายตัว แล้วก็จับจังหวะที่เหมาะสมนะคะ ดังเช่นการลงทุนของลูแมนเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการลงทุนมากกว่าการลงทุนตามหุ้นใหญ่แล้วก็ตามดัชนีค่ะ
ครับ ถ้าเรามาดู อี ที เอฟ กันบ้างนะครับ กองทุน Diamond อี ที เอฟ นะครับ หนึ่ง ปีย้อนหลังนะครับ ติดลบ ยี่สิบเจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ครับ วี เอ็น สามสิบ อี ที เอฟ ติดลบ สามสิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เอส เอส ไอ เอ เอ็ม หนึ่ง ปีย้อนหลังติดลบ สี่สิบสองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ Premier เอ็ม เอส ซี ไอ เวียดนาม อี ที เอฟ ลบ สี่สิบเจ็ด จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ Xtrackers ฟุตซี่ เวียดนาม Swap อี ที เอฟ นะครับ ติดลบ สี่สิบแปดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ถ้าเราดูกอง อี ที เอฟ นี่ถือว่าลบหนักกว่ากอง Active เลยนะคะ น้องเช็ค
ครับ
ใครเป็นแชมป์ติดลบมากสุดเลยนะคะ
ครับ ถ้าติดลบมากสุดนะครับ ก็เป็น Xtrackers ครับ ติดลบอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Premier เอ็ม เอส ซี ไอ ก็ไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะ
ครับ ใกล้ๆเคียงกันเลยครับ
ติดลบใกล้เคียงประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ตัวกลุ่มของ เอส เอส ไอ เอ เอ็ม นะคะ ที่เป็นกลุ่ม Finance นะคะ ก็ติดลบอยู่ สี่สิบสองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ครับ
หุ้นขนาดใหญ่ก็ติดลบเยอะนะคะ ในกลุ่มของหุ้น สามสิบ ตัวแรกนะคะ ก็ติดลบ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ตัวที่ดีที่สุดเป็นตัวไหนคะ
ดีที่สุดก็เป็น Diamond อี ที เอฟ ครับ ติดลบน้อยที่สุดครับ ติดลบ ยี่สิบเจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ กองนี้ก็ถือว่าเป็นกองหนึ่งที่นักลงทุนไทยนิยมเข้าไปลงทุนนะคะ เพราะว่าเป็นหุ้นชั้นนำของเวียดนามนะคะ
ครับ
ที่รวบรวมอยู่ใน Diamond อี ที เอฟ นะคะ สมชื่อเลยนะคะ
ครับ
ติดลบน้อยกว่าคนอื่นนะคะ ทีนี้ถ้าผลตอบแทนในระยะ สาม ปีถึง ห้า ปีเนี่ย เราจะเห็นผลตอบแทนของแค่บางกองนะคะ ก็คือ วี เอ็น สามสิบ นะคะ ก็ยังเป็นบวกอยู่นะคะอยู่ที่บวก
ครับ
สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ห้า ปีย้อนหลังก็บวก ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ การลงทุนในเวียดนามเท่ากับว่าที่เคยได้มาใน สาม ปี ห้า ปีเนี่ย ถูก ออฟเซ็ต โดยสิ้นเชิงใน
ครับ
หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเลยนะคะ ดังนั้นเวียดนามก็เลยกลายว่าเป็นหุ้น เป็นตลาดที่ตกหนักที่สุดในโลกเพราะเหตุผลนี้ล่ะค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นการเทียบนะครับ กองทุนเวียดนามจาก แปด บลจ.ดังนะครับ ว่ามีนโยบายแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ นักลงทุนที่มีความชื่นชอบ หรือว่ามีความชอบลงทุนตรง หรือว่าลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับ ก็สามารถดูตามนี้ได้ครับ หรือว่าใครนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มครับ ก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท เวลท์ รีพับลิค ครับ ส่วนวันนี้เช็คกับพี่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ